สวัสดีครับ คลิปนี้พวกเรามาอยู่กับ ลูกเจี๊ยบครับ ไก่สามสายของพวกเราครับเนาะ นี่ครับผม วันนี้พวกเราได้เปิด ผนังฝั่งนี้ออกครับ แล้วก็ใช้ ตะข่ายมา กั้นแทนครับ เพราะว่าคอกตัวนี้พวกเราไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเลี้ยงไก่ครับเรามาทำเป็นโรงตรงนี้เป็นโรงเก็บแกลบผมกันเนาะ โรงสีรำครับผมมาพอดีมีปัญหาเรื่องของ นี่นะฮะที่เราเคยเล่าให้ฟังใน YouTube เนาะ ก็เลยเอามาเป็นชั่วคราวครับ และมันอับมากครับ อากาศมันร้อนจัดครับนี่ฮะอับครับไก่ยิ่งโตยิ่งแน่นครับ ยิ่งอับเนาะ ลมไม่ผ่าน ก็เลยครับ เปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ก่อบล็อกก่ออิฐนิดนึงครับ แล้วก็ใช้ตะข่ายมา เพื่อที่จะ ให้แดดมันเข้ามาถึงครับ เพื่อที่จะระบายอากาศครับ เพราะว่า ด้านในนี่คือร้อนอับเลยฮะ อับแบบ วันนี้ก็ได้ไปซื้อ ถังน้ำมาครับ10 ใบเนาะ เพื่อที่จะมาใส่น้ำให้ไก่กินครับวันนี้ บางตัวมันก็อยากอยู่ในแดดครับนะฮะ ไก่มันจะกินแล้วมันขี้ใส่ครับเนี่ยสกปรกครับ ก็เลยว่า จะถังน้ำมาแขวนแทนครับ มันกินในถังน้ำครับ ให้มันโดนแดดมากครับเนาะ เพราะว่ามันไม่มีลมมันไม่มีลมโกรกครับ มันก็เลยทำให้ไก่มันรู้สึกเหมือนกับเงาเงาเงี้ยไม่รู้ครับเนาะ อากาศมันร้อนเลยครับ พวกเราจำเป็นต้องเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงฮะจำเป็นแล้วเนาะคือตกกระไดพลอยโจรเราต้องเลี้ยงฮะ ฝั่งด้านนี้ก็จะแกะ ออกมาครับผมเนาะ แกะผนังออกมาใหม่ครับ แล้วก็เราทำตะข่ายเรียบร้อยแล้วครับ จะแกะผนังครับเอาพี่นันข้างล่างแล้วเอาอะไรแปะ ครับพี่ มันสิบออกบ่ เอาเล็ก เนาะ อ๋อ มันออกทันเราไหมล่ะ ถ้ายิงแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ให้มันนอนเลยเนาะ อ๋อตอนเรายิงมันยิงได้อยู่เนาะใช่อยู่ นี่ฮะฝั่งนี้เราก็จะ ทำเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะแปะแล้วให้เป็นตัวที่ว่าลมโกรกเข้ามาได้ครับ ให้แสงแดดเข้ามาได้ด้วยเนาะ ฆ่าเชื้อไปในตัวครับ โอ้เนาะ เนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวครับร้อนนะครับ อากาศร้อนจัดเลย ลมไม่โกรกครับไก่ก็อึดอัด ไม่โปร่งครับ เลยดูไปแล้วถ้าตรงนี้มันไม่โล่งอีกครับ ก็จะทำตรงนี้ครับผมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นประตูอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน เผื่อไก่มันตัวนี้เราก็จะเปิดตรงนี้รอบนะฮะ ตรงนี้ครับผม ดึงมานี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะทำมันโล่งครับเนาะให้อากาศถ่ายเทได้ครับ ทำให้อากาศถ่ายเทนี่ด้วยเนาะ นี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศไก่1 เดือน กับ4-5 วันนี่ครับ เป็นไก่สามสายครับของพวกเราครับผม เป็นไข่ของมอสุนารีครับผมไก่สีขาวครับช่วงตัวเล็กนะสีขาวก็เริ่มสีมันก็จะเริ่มออกแล้วเนี่ยอยู่ในเล้านี้ประมาณ 2,000 ตัวครับ พอดีเราแยกไว้อีกเล้าหนึ่งครับเล้าเล็กเนาะ ไก่พวกนี้มันชอบคุยเขี่ยครับ วันนี้ก็ได้พากันมาดูเนาะเราก็ได้กลับมาบ้านช่วง บ่ายๆครับ มาจะเอาถังน้ำมาใส่ให้น้ำให้ไก่กินครับ นี่ฮะ แต่อากาศอบอ้าวครับไก่ยิ่งตัวใหญ่กว่านี้ก็มันจะร้อนขึ้นเลยครับแต่ก่อนผมเคยเลี้ยงไก่ครับเป็นไก่พันเนื้อครับเนาะ อันนี้คือตัวยังเล็กอยู่ครับ ไก่กินน้ำเนาะ เราต้อง วางน้ำให้ทั่วถึงครับผม เจี๊ยบอะไรเต็มจะนี่ไรเต็มหมดเลยไหม จะบนในเนี่ยตรงไอ้เลี้ยงไก่นี่ พี่นั่นผสมน้ำผมปองนึงไหมผมจะถ่ายลงนี่ไหมผม ไปถ่ายยูทูบพี่นั่นเอา กระป๋องให้ผมอันนึงแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เทนั่นให้ผมใส่อันนึงเทน้ำ ขอตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวติ้มใช่ไหมติ้มมาใส่น้ำเอาผสมในนี้เลยเทลงในนี้เลยครับ นี่ครับ พี่นันครับทำได้ทุกอย่างครับ บ่ต้องใส่หลายเด้อ ใส่นิดนึง เพราะพี่นันใช้แบบนี้บ่ ครับ ตัวนี้นะ ผสมให้ไก่กินครับ แต่นี่เราต้องเทใส่นี่พี่นันเนาะ วันหลังเนาะ เทใส่ครุทีเดียวเลยเนาะ แล้วก็ตักเอาทีพี่นัน นี่ เทใส่นี่เลย นี่ครับ ป้าติ๋มมาแล้วครับ ให้ป้าติ๋มช่วยครับ พอแล้ว แถม ติ๋ม ติ๋ม พี่นันเดี๋ยวเอาเนี่ยนะ เอาเนี่ยนะ ติ๋มเอาเนี่ย ตักใส่หน่อย ตักใส่ ตักใส่ก่อน ตักออกแล้วก็เอาเทน้ำยาใส่นิดนึง แปะ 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 ทำไม ไม่ให้สกปรกเลย เอา พี่นันเอามันกินนะ ไปว่าให้มันกิน ไปเกาะใส่อันหนึ่งเอา เกาะลงบนไตเติ้ลมาก่อน ติ๋ม อันนี้ซอสนี่ เราได้เทใส่นี่ น้ำยาเทใส่นิดนึง
นี่นะ
ไม่ เทใส่นี่นี่ เทใส่เนี่ย
น้ำ
เทใส่น้ำ ต่อเลย เกดี อีก อ้าว พอละ พอก่อน เดี๋ยวไว้นั้น หันไว้ก่อน วางก่อน วางก่อน แล้วก็เปิดนี่ดิ เทใส่นี่
อ๋อ เทใส่นี่
วางเลย แล้วก็เท แล้วก็ค่อยปิด แล้วก็กันจีแน่ จันเหาะ จะได้ของ เราผสมวิตามินลงไปครับ ถือว่า นี่ฮะ พอดีเลย งั้นเสือมุยแล้วปิดจานแน่ ปิดละกันจ้ะเด้อ เดี๋ยวลองมาเองเด้อ ปิดฝาก่อน นี่ครับ ได้แล้ววิตามินสำหรับน้ำ สำหรับไก่ น้ำให้ไก่ครับ นี่ฮะ โอ้ นี่ไง สบาย ทีนี้สะอาดแล้ว เราจะได้คว่ำตัวนี้ครับสักที ให้มันยืนกินก็จะได้สะอาดครับ เตรียมได้ยังเตรียมมา เฮ้ยเหรอ จ้ะ เตรียมมาเตรียม คลิปนี้พวกเรามาอยู่กับไก่สามสายครับ เราไม่ใช่มืออาชีพเราเพิ่ง ได้เลี้ยงด้วยความจำเป็นครับผมอ่ะ คัดแอนไปเทียบพอดีพอดี ทีนี้แค่เรามองช่วยแม่บัวให้นั่งเด้อกันละนะ
อืม
ช่วยเสือเดียวเต็มก็เดี๋ยวเริ่มตัวนะบัง อ่ะ เดี๋ยวอ่ะ นี่ฮะ อ้าว วางปล่อยดิบอกให้มันเสมอเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนสูงไปปล่อยก่อน ปล่อยดิ จริงๆเกาะเองไหมแล้วเกาะไหมเอาออกเลยยกออกเลย เอาแต่ลวดมาเกาะนี่เลย วางเลยกับพื้นวางกับพื้นลงกับพื้น เราดึงขึ้นทีนี้ให้มันพอดีพอดี สูงไปเต็มเอาให้พอดีให้เหมือนตรงนั้นน่ะ เอาลงอีก นั่นแหละ นี่ฮะ ยังต่ำไปนั่นเองอ่ะ
ถามไหม
ต่ำไปนิดนึงเอาขึ้นไปนิดนึง ยังแอร์ออกตัวออกนิดนึงที่น่าจะแก้นี่ออกใช่ไหม ใส่ออกเรื่อยๆ นั่นแหละเต็มนั่นแหละ อ่ะโอ้นี่แก้วเลย ไปไก่มันจะไม่อดน้ำไม่อยากให้ไก่อดน้ำ นี่เรามาแบ่งตรงกลางใช่ไหมนู่นล่ะ
ถึงนะถึงนะหมดหรือยัง
นู่นถังเยอะถังเยอะในรถ เต็มถังในรถเด้อ เอาตรงกลางไปนั่นตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะคว่ำมันนี้ทิ้งไง ไม่เอาละกลัวมันเป็นโรค กระปุกน้ำของท่านพ่อครับ เต็มปิดด้วยนะ ไก่มากินน้ำครับน้ำสีชมพูครับนี่โอ้โหดูพี่นะดู มันมาบ่หอดบางทีเนาะ ไปฟังด้วยเด้อ รุมกินเลยครับทีนี้ ไก่รุมกินน้ำเลยครับ เราไม่ได้ใช้ถังอัตโนมัติครับเพราะว่าพวกเรา กะว่าจะไม่เลี้ยงหลายรุ่นนะครับน่าจะเลี้ยงแต่รุ่นนี้แหละครับ แต่ก็ไม่แน่ครับอุ้ยเป็นนักออกไปเนี่ยออกไปใส่เนี่ย ฮะ มันอยากกลับออกเขาวะเถอะเนี่ย มีลูกเจี๊ยบออกไปตัวหนึ่งครับ นี่ครับผมเนาะ ว้า มันอยากเข้ามากเลยพี่ ติดละ ติดละ อยากเข้าแฮง ออกมาไหน ออกมานี่ นี่ นี่ ออกมานี่ นี่ นี่ มองออกมานี่ นี่ เข้ายังมาปิดมึงนี่ เอาลูกอิฐ เอาอิฐ อิฐมาใส่ทางนี้เอา พี่นั่นในข้างนอกอันนึง ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ